ผู้รับเหมาเริ่มระเบิดหินบริเวณริมถนนทางหลวงหมายเลข 304 ในตำบลบุพราม อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี เพื่อปรับพื้นที่ก่อสร้างต่อหม้อสะพาน และขยายช่องจราจรนะคะ ส่งผลให้ช่วงเวลาดังกล่าว เกิดการจราจรติดขัดเป็นระยะทางยาว นายชยพร ดรุณัยธร ผู้จัดการโครงการอิตาเลียนไทยเปิดเผยว่า เพื่อความปลอดภัยกับผู้ปฏิบัติงาน และผู้ใช้เส้นทางจำเป็นต้องปิดการจราจรชั่วคราว เนื่องจากการระเบิดแต่ละครั้งจะมีเศษหินจำนวนมากล่วงหล่นอยู่บนพื้นผิวถนน จึงเก็บกวาดก่อนที่จะเปิดเส้นทางให้รถสัญจรได้ผ่านตามปกติ โดยจะมีการระเบิดหินเพียงวันละครั้ง และใช้เวลาประมาณ 10 นาทีค่ะ สำหรับโครงการขยายถนนสาย 304 เป็นไปตามกรอบยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านคมนาคมขนส่งของไทย ปี 2558 ถึง 2565 ให้งบประมาณกว่า 1,000 ล้านบาทนะคะ เพื่อขยายถนนเป็น 4 ช่องจราจร ก่อสร้างสะพานและอุโมงค์เชื่อมผืนป่ามรดกโลก เพื่อให้สัตว์ป่าในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ และอุทยานแห่งชาติทับลานสามารถเดินทางข้ามไปมาได้ค่ะ